กำลังจะเดินทางไปผาเดียวดายนะคะ
Wi-Fi
ตรงจะเป็นบันได ค่อนข้างจะชันแอบมองก่อน
ไม่ชันมาก
ไม่ชันมาก
มันมี
ไว้เดินสบายๆลงมาจากด้านบนแล้วนะคะเป็นบันไดทางเหมือนประมาณเราไปเที่ยวป่าชายเลนเนาะป่าชายเลนก็จะมีสะพานประมาณเนี้ย ที่เราเดินมา กำลังจะเดินไปด้านหน้า เพื่อจะไปที่ผาอะไรนะคะ
ผาเดียวดาย
ผาเดียวดาย ท่ามกลางธรรมชาตินะคะ อยู่ที่เขาใหญ่ ตอนนี้เราอยู่เขตจังหวัดอะไร
ตอนนี้
เพราะว่าเขาใหญ่อ่ะมันกินหลายพื้นที่มีทั้งนครนายกปราจีน
ตอนนี้ไอ้นี่นครนายก ตอนนี้อยู่นครนายก
ตอนนี้อยู่นครนายก โคราช ทางก็จะเป็นขึ้นขึ้นลงลงตลอดนะคะ เนี่ยตอนนี้เรากำลังจะเดินลงแล้วเดี๋ยว เนี่ยลงอย่างนี้ตลอดเลย ตอนนี้เราเดินมา
ระวัง
เกือบจะถึงจุดหมายแล้วค่ะแต่ยัง เห็นแวบๆมองเห็นด้านโน้นแวบๆเดินมาประมาณกี่นาทีแล้วฟ้า
ผมก็เห็นแล้วผา น่าจะสัก10 นาทีได้
10 นาทีเนาะโน่นเดินจากโน้นนะคะเส้นทางศึกษาธรรมชาติ จะทำเหมือนที่เราไปชม ตามอ่าวคุ้งกระเบน ตามแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติที่มีป่าชายเลนแต่อันนี้เราเดินมาคือเป็นจุดชมวิวที่เขาใหญ่นะคะจะมีหน้าผามา ให้เก็บภาพเป็นที่ระลึก ทางก็จะซิกๆหน่อย บางจุดก็จะลงบันไดหลายขั้น บางอันก็ step เดียว
ลมแรงมาก
อากาศหนาวเริ่มมาแล้วลมแรง ถ้าเรามาเช้าวันนี้เราอาจจะเห็นทะเลหมอกหนาๆ ตอนนี้แดดมันมาแล้วอาจจะน้อย ทางก็จะซิกแซกหน่อย สไลด์ซ้ายสไลด์ขวาแล้วก็ลงบันได พาเดินนำหน้าได้เลย step เดียวลงยังได้อยู่
ก็เกิด
เป็น step ลงบันไดแล้วค่ะ
มันจะ 10 โมงแล้วเนี่ย
ที่เราสไลด์ต่ำๆนะตอนนี้รู้สึกจะลง บันไดค่อนข้างจะเยอะ เหมือนลงบันไดบ้านเยอะเลยแต่ซิกแซก
อย่างหนาวเนี่ย หนาวกว่าคราวที่แล้วอีก
ด้านล่างละเหมือนประมาณเรามองเห็นชายทะเลแต่ไม่ใช่ อีกระยะหนึ่งนะคะ ก็จะมีราวให้เราจับเนาะแต่ที่เราเดินมาไม่มีราวเลย เพราะว่ามันเป็น step ต่ำๆแต่นี่มันลงตลอด ทางเดินไม่ยากมาก เพราะว่าก็ทำเป็นบันไดเป็นไม้ปูให้เรา บางที่เราไปลักษณะนี้ มันจะเป็นเดินไต่ดินเลยอ่ะ ไต่ไปที่ดินเลยธรรมชาติแบบเนี้ย เกาะต้นไม้ไปเหมือนที่เราไปเกาะอาดังตรงข้ามดีเป๊ะ คือต้องไต่ไปตามเนินดินน่ะ ต้องเกาะกิ่งไม้มั่งอะไรมั่งอันนั้นคือยาก อันนี้คือง่ายกว่า เนี่ยก็ทำบันไดให้แบบนี้เลยขั้นอยู่นะหลายขั้นอยู่เป็น step แบบเนี้ย ทุกระยะเลย เย็นเยอะแล้วค่ะ
โคตรหนาวเลย
เย็นเยอะลูกบอกโคตรหนาวเลย เดินไปเหงื่อออกก็จะหายหนาว ใกล้จะถึงจุดหมายแล้วเราเห็นมีคนถึงก่อนเรา นั่นคือป้าวีนากับน้องดาเขานั่งชมวิวแล้วค่ะ
นั่งถ่ายรูปเลย
ลมแรงมาก
หนาว
ลูกชายห่วงเพราะว่าต้องลงบันไดอีก ทางที่ลงมาก็ค่อนข้างจะหลาย step อยู่นะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็บันไดแต่ละชั้นก็มีประมาณ5 ขั้น 10 ขั้น ตอนนี้เราใกล้ถึงแล้วค่ะ อยู่ที่เขาใหญ่นะคะ ตอนนี้อยู่ในเขตนครนายกใช่ไหม
ใช่
ก็เขาขึ้นกับปราจีนนครนายกแล้วก็โคราช เส้นทางที่เราเข้ามาด้าน ปราจีนเมื่อวานเจอช้างเลย เพราะว่าช่วงนั้นมันจะเป็น จุดช้างผ่าน เขาเขตอันตรายอย่าเข้าใกล้ริมหน้าผา นี่คือหน้าผาเลยค่ะ
อย่างหนาว
มาแต่เช้าเพราะว่าเขาจะมาชมทะเลหมอก
เพราะมันจะเห็นหมอก
มีคนสวยนั่งคอยอยู่ค่ะ
เมื่อเช้าเขาก็หมอก
คนสวย
เช้าที่หมอกกันดู
ที่เรามาถึงจุดหมายปลายทางนะคะ อยู่ที่ผาเดียวดายตอนนี้มันย้อนแสงหน่อยเนาะเนี่ยอ่านป้ายใกล้ๆบรรยากาศรอบๆนะคะ เห็นหมอกโอ้สวยด้านโน้น สวยมากเลย เดี๋ยวเราจะเก็บภาพเป็นที่ระลึกอันนี้ถ่ายเป็นวิดีโอก่อน มีคนนั่ง
แดดร้อน
แชทอยู่มีเน็ตเหรอคะ
ไม่มี
ไม่มี
<chuckles>
<laughs> คุณแม่ดูอะไรไม่ทราบ คุณแม่
มีเหรอ แต่พี่ไม่มีอ่ะ
มาหัวปูด ตาปิด ปากเบี้ยว เหงือกบวม น่ารักที่สุดเดินทางกลับแล้วนะคะ
ไปก็ได้แต่ว่ามันสูงไง
เดี๋ยวให้ดูบริเวณรอบๆที่เราอยู่ ตอนนี้เป็นหน้าผายื่นไปที่
ไปหาน้ำตกไม่ต้องลงไป
จิบกาแฟ
ว้าวว้าวลมแรงมาก เดี๋ยวจะขึ้นไปแล้วค่ะกำลังเดินทางกลับแล้วค่ะ ชมวิวกันเรียบร้อยไปแล้ว ใกล้ริมหน้าผานะคะ อันตราย
บาทแล้วค่ะ
ว้าวรากไม้สวยเนาะ
ทีนี้ก็ไปทุกที่เลยค่ะ
เดินได้อยู่ ลูกชายก็กลัวจะล้มยื่นมือมาเป็นหลักอยู่ ตรงนี้ทางเรียบยังไม่ได้ขึ้นบันได กลับ
ขากลับเหมือนใกล้กว่านะรู้สึกไหม ใกล้ยังครับแต่ว่ามันไว
มาบอกถึง
ไว
มันเป็น step step ตลอด
แต่มันใกล้กว่าจริงนะขากลับ
เป็นบันไดขึ้นขั้นๆแล้วค่ะ
คราวหน้าเอาพาวพอดีกว่า
เดี๋ยวขึ้นบันไดก่อน
ลากเยื่อของที่ไหนนะ
ไปภูกระดึง เขาบอกตรงนี้ก็โหดแล้วนะ ดูทางดิ
พอเดินไปก็เฟี้ยงทิ้ง
ขึ้นมาหายใจเข้าเหงื่อ
เหนื่อย
เพราะว่าเป็นบันไดขั้นขั้นตลอด ทานน้ำตก ทานน้ำตกนะคะ แต่ว่าน้ำไม่มี มา
ต้องหน้าฝนถึงจะมี
อ๋อ ถ้าอยากไปดู 19 องศา
ถึงเส้นหมายปลายทางแล้วค่ะ
ที่ในเมือง
หายใจทั้งเหงื่อกันเลย
ตรงนั้นหนาวตรงนั้นลมแรง ตรงนี้ไม่แรง
ตรงนี้ไม่เท่าไหร่ นี่ที่จอดรถ วันนี้นั่งพักกันเดี๋ยวจะขึ้นรถไป
อุณหภูมิ 19 องศาเขาตั้ง
เขาเรียกว่าผาเดียวดาย มีคนมาเรื่อยๆค่ะ ไหนโบกมือบ๊ายบายนะที่จะจบคลิปแล้ว บ๊ายบายหน่อย
เดี๋ยวมีผาต้มใจต่อนะ
เดี๋ยวไปผาตกใจ
ผาต้มใจ
เอาผาตอมใจ <laughs> มีเต้นโชว์เลยค่ะ อันนี้ท่าอะไรเนี่ย
นี่มันหมูเด้งชัดๆเลย
หมูเด้ง
<chuckles>
หมูเด้ง หมูเด้ง
เอาเขาเรียกท่าอะไรนะ
หมูเด้ง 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 มีสลัดขาด้วยสิ เนี่ยมายืนตรงนี้ ยืนที่โปร่งๆเนี่ย
จำไม่ได้แล้วไม่ได้เต้นนาน
เต้นให้น้องดาดูหน่อยดิ น้องดาจะได้ยิ้ม
นะต้องได้หิวแล้วยิ้มไม่ออกแล้วเนี่ย
หิวพี่
หมูเด้งอีกช็อตนึงหมูเด้ง หมูเด้ง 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 ถ้าสลัดขาด้วยตอนนี้ผอมแล้ว ผอมเพรียวแล้วค่ะ ลด16โล หลังจากไดเอททำอาหารกินเอง เป็นเชฟเอง
ไม่ทำอะไรเลยนั่งสมาธิทุกวัน
เราสมาธิทุกวัน
อะไร
อยู่ดีก็ผอมเอง
อยู่ดีก็ผอมเอง ไอ้ที่ไปฟิตเนสว่ายน้ำลงเนี่ยไม่ใช่นั่นนะ ตอนนี้คนกำลังจะลงไปแล้วค่ะ ในทางลงนะคะ เมื่อกี้เราขึ้นมาอีกทางหนึ่ง
มรดกโลก
เนี่ยทางลง ค่อนข้างชันเหมือนกัน
ตอนเช้าเราไปเจอนี่ด้วยฝูงนกเงือกบิน
ไปกลับกิโลเดียว
ใช่ไหม
เอาเลยทำไมมันเดินเหมือนนานๆ อันนี้คือรายละเอียดเขาบอกว่า
ใช่ใช่
เส้นทางศึกษาธรรมชาติผาเดียวดายเป็นทางเดินศึกษาธรรมชาติ
เอาสเต็ปนะพี่แมว
ให้ซ้อมใช่ไหม
เป็นเส้นทางยกระดับ
มรดกโลกนะเนี่ย
ลักษณะเป็นวงกลม
ใช่ครับ
ยังมีอีกหลายที่เลย
จุดเริ่มต้นและจุด
ก็พี่คิด
จุดชมวิวที่หนองผักชีก็สวย
สิ้นสุด อยู่บริเวณใกล้กัน
นะ
ตอนเย็นก็สวยนะ
ใช้เวลาประมาณ
สวยมาก
35 นาที แต่เราน่าจะนานกว่านะ
ถ้ามีเวลาไปเดินหนองผักชี
ก็ขึ้นลงบันไดตลอด
ก็วันนี้ไง
มากแกแข็ง
ต้องนับไปกลับด้วยนี่มรดกโลก
มากแข็งแรงแต่แมวเหนื่อย
ไม่ขนาดนี้
เขาบอกตรงนี้เป็นมรดกโลกค่ะ
อันนั้นสูงสูง
ถ้าหนองผักชีอะค่ะมันเป็นทุ่งที่เขาเอาไว้ส่องสัตว์
ใบไม้สวยเนาะ
มันจะสวยตอนเย็นมันจะเห็น
ทุ่งหญ้าโซนนาหญ้าสีทอง
พระอาทิตย์ตก
เขาบอกเดิน 35 นาที เราน่าจะมากกว่า
35 นาทีก็
อันนี้คือทางลงค่ะ ทางลง ก็ค่อนข้างชัน น่าจะเป็นสเต็ปตลอด ทางขึ้นจะอยู่ด้านนี้เป็นวงกลมเหมือนที่เขาว่า
มีหลายที่
โอเค บ๊ายบายหน่อยค่ะคนสวย
เคยไปสองรอบนะ
<laughs> จบไม่ลงค่ะ เลยบ๊ายบายไปหลายรอบ